เด้อทุกคน อันนี้เป็นน้องสาวแท้ๆนะทุกคนเนาะ สวัสดีครับผู้ชมเลย
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นน้องเขยเนาะวันนี้
แต่ดีหวานก็ซิมหลายค่ะ
เพราะว่าเปรี้ยวเลยใช่ป่ะ สวัสดีครับวันนี้ก็ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aun bannok เนาะทุกคนเนาะ Aun bannok พาสวานกับ น้องรถสุคนเนาะ
สวัสดีค่ะ
พามาเล่น มาเมียนยัง
ของซอยงานแต่ง
งานแต่งวันที่สาม มกราโอ้
โอ้ยมา
สวัสดีปีใหม่เด้อสุภูทุกคนเนาะ น้องรถทุกคนก็มาเมียนของเมียนบวงซอยเนาะ วัดบ้านเฮาซ่องนะทุกคน บ้านบ้านผมกับซ้ำนี่เนาะ ไป นี่ได้ปิ้งไก่
เมื่อที่ลงไปแต่งตัวนั้น ให้พี่วันไปรับวันที่วันที่สามตอนเสาร์หกโมงนะเพราะว่า
ไปรับยัง
สิกลับบ้านศรีสะเกษ
ร้านไหน
ช่องหนัง
ข้างๆไฟแดงอ่ะ
ขางไฟแดง ขางไฟแดง
แถวๆตรงข้ามกับมายารีสอร์ทอ่ะ
ไอ้ศูนย์นิสสันอ่ะนะ
ตรง
โอ้
โรงแรมมายารีสอร์ท
โอ้ สวัสดีเด้อทุกคน อันนี้เป็นน้องสาวแท้ๆนะทุกคนเนาะ สวัสดีครับผู้ชมเลย
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นน้องเขยเนาะวันนี้กับน้องสาวแท้ๆเขา กล้องอันบ้านนอกเทื่อแรกเนาะนี่เขาช่องอะ นี่นะมาเตรียมงานเพื่อนนี่นะทุกคนเนาะ เตรียมงานน้องสาวนี่แหละ เอ้ยสวัสดีครับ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 
หนาวบ่มีเรื่องสีบาทหวานสาว
จอย
เขาก็แม่ เสื้อแดง
ผู้ว่าเสือแดงนี่
สวัสดีครับ เอฟ ซี
สวัสดีครับยัง สวัสดีครับเร็ว ทำอะไรช่วยแม่ได้ไหมหอดบ้านนี่เนาะ นี่แหละ บ้านท่า เพื่อนเพื่อนเก่านี่เป็นเพื่อนใหม่ สวัสดีค่ะผู้สาว
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็น หน้าอันบ้านนอกนะทุกคนเนาะ น้องสาวหลาแม่ สวัสดีค่ะยายมนโอ้
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้แล้วเบิดหรอบ่
บ้านเหลียวบันได น้อยหนึ่ง
ว่าไม่
เมียน่ายกล่างสวยสวยเดียวละ เมียน่ายกทีมงานมาล่าง ได้ลูกแล้ว
ลูกเดียว
เราเป็นเปลี่ยน
เอาลูกใครนี่
นั่นเลยค่ะ หลานหน่อยแต่หน่อย
โอ้ร้านบ่โอ้ร้าน
เราเป็นเปลี่ยน น้องไอริสค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวย
สวัสดีค่ะ โอ้
น้องไอริสเลยค่ะ
สวัสดีค่ะสวย
ตุ๊กแกอยู่บ้านเพิ่นตุ๊กแกอยู่บ้านน้องไอ้นี่ซื้อว่าไงวะ
ฟังมันได้หลายโหลดมันเหลือผมก็จะไป
ด้วยหยัง
แกซื้อว่า
อ่อนแวะแวะเสือไก่เนาะ
ไปวัดตู้ตาย
โอ้ ก้อยปลาบ่
ก็บ่มีบ่
โอ้
ตายนี่
ปลายังครับนี่
ปลาค
โอ้ปลาค
อย่างละก้อยไม่ได้ก้อยดิ
ตายนี่
โอ้ย่างปลาคอย่างละก้อย
คุณบ้านหนูยัง
แวะซื้อแวะซื้อขนมกล้วยแขกกับ
เคยกินอยู่
ไก่
ก่อยก็พอ
บ่เคยครับ
โล่งโล่งน้ำเดี๋ยวมานอนนอนคืนเลย
แล้วห้องเผามันสุกก่อนนะ
โอ้
เอาเนื้อ
โอเคมันสุกซะก่อน
ใครใครใคร
ก่อยที่กูได้ดอกมันหัก
แก้ม
กินบ่ได้มันหักมันเป็นขี้หักก็เลย
โอ้ขี้ขี้หัก
มันเป็นยังไงดอก
นอนนึงก็ตื่นไหมว่าบ่ว่า นอนนอนนึงก็ลุกไปมึงหัน
ใช่นะน้องชื่ออะไร
ชาวบ้านกำลังอยากได้ลูกมันหาบ่ได้จักเทื่อ
อุ้ยพุงอุ้ยพุงใครนี่พุงใคร
นี่มัน
โอ้ยอุ้มเอาอุ้มเอาเพื่อนแม่
นี่ยังหรอ
เอาทุกคนเนาะ
มันโยนนี่เก็บเอาเลย
เลือกเลือกให้ยังไงเนี่ย
น้องชื่ออะไรนี่น้องหมีชื่ออะไร
เอา
ยังคนว่าท่านเห็นยัง
ว่าได้เห็นหยังอยู่
ผ่า
ชื่อหมีหมี
ผ่าบ่ยังไปเอาผ่า
เพราะเพราะว่าวันโทษมันหลาย ไปยืมวัด
กูบ่โกนหัวเนี่ย
วัดจะมีแต่ผาไปเมียก็ไม่เห็นผาไปเมีย
บ่แรงโกนมือไปเฮ็ดง่ายเลยสิโกน
ผาไปไปไปเมียก็ไม่เห็น
ปล่อยหนวดไว้เข้าเอาสิเอาลูกเอาลูกสาวเนาะทุกคนนะ
โกนหัวเนี่ย
มันบ่ได้ พอเฮาหยุดเบียกก็เลยบ่ได้โกนหนวดเนาะมื้ออื่นไปเฮ็ดเบียกจักสิโกน ครับ เออแล้วกล้วยคือว่า อยู่วัดบันโพมันหลาย อ่าสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีสวัสดีค่ะกล้องก่อนสวัสดีค่ะ เห็นไหมโอ้
สวัสดีค่ะอยู่ด้วยสวัสดีค่ะ
นี่ชื่ออะไรคะ
ที่หาย
หนูชื่ออะไร
นี่ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไร
นี่ชื่ออะไรคะ
ตื่นใหม่
บอกพี่ที่หลังหนู
บอกบอกพี่ชื่ออะไร
น้องอลิสค่ะ
นางอะไรค่ะ โอ้สวัสดียาวเลยวันนี้
เฮ้ย
หอยบานให้จักสิเบี้ย พอเราทุกคนกินเขาวเติมพลังซะก่อนเนาะเดี๋ยวหายืมยืมผ้าอยู่วัดเนาะหมู่ว่าสิเนี่ยจัด ฉากหมู่ว่าจัดได้ซ้ำใดเนาะก็จัดซ้ำเต็มที่จัดที่จัดได้นั่นแหละ อ๋อดอกดอกไม้เสียดอกไม้ปลอมหรือดอกไม้สดบัดนี้ ไอ้ว่าเสียดอกไม้ปลอม เอาทุกอย่างยี่สิบเนี่ย ซอละยี่สิบบาทเห็นบ่
ลวกแล้วกำลัง
ฮะ อ๋อ เสียดอกไม้สดหรือดอกไม้ปลอม ถ้าปลอมมันก็งามอยู่เอามาทุกอย่างยี่สิบที่มันเป็น เอาเอามาพอได้เสียบ นี่สี่ห้าร้อยบาทคนเนี้ย ถ้าดอกไม้แท้แพงๆดอกละสิบดอกกุหลาบ
เดี๋ยวว่าเขาจะจับผ่าได้สิบ่ต้องใส่ดอกไม้
โอ้ยใส่ยอมนึงเพราะเป็นพิธีสิตัวจะผ่าจะผ่าซอยเอา จะผ่าบ่ต้องให้เป็นดอกไม้เห็นเป็นช่อเป็นเป็นท้องสร้างเอานั่น เอียงนี่
ต้มข้าวโพดกับ
เออไปไปนี่ผมนะ เอาไปเอาไปเอาป้ายนี่มันกุญแจรถที่ใส่
เพิ่นจะในห้องน้ำไม่ได้เพิ่นจะสะโครกมันติดบาดเอาซักแบบ
เอาจะเอาป้ายเนาะทุกคนเนาะ
เออ
เอาป้ายเอาเบิ่ง
แบบนี้แบบนี้มาไว้ปวดขาแล้วเพิ่นว่า
เขาสิเฮ็ดหม่องใด แล้วบอกแล้วมันควรอยู่นี่บ่ได้เฮ็ดอยู่นี่อันเพิ่นสิกลางนี่เห็นบ่
ข้างนอกคนแล้ว
จะได้ไหมว่าจะ
นี่ยืนถ่ายรูปพอดีนี่
แกออกที่ใหม่หัวแกออกกระหมดแล้วเราจะเอาใหม่ว่ะ
ย่านแต่กลางย่านแต่กลางใส่กำแพงคนละเนาะ
เป็นเหี้ยงกันหัน
กลางใส่กำแพงเลย
เออทั้งหมดแล้วจะเหี้ยงกันหัน
พูดร้ายมอง
ป่านนี้ก็เปิดก็ยิบแล้วก็เอา
มาหอดก็สิได้แต่งกิน <coughs> เอาสาวโสดรายงานตัวเนี่ย ในภูเบาทางต่างประเทศ หาสาวโสดอยู่ <laughs>
เอาขาลูก ขาขา ขาลูกแตง
อันหาผู้เบาให้แล้วหนึ่ง
กลางมันมันจะได้ส่งกล่องมันน่ะ กลางมันน่ะกลางเสียผู้หญิงเลย
มันมันทับแห้งร้ายมันแตกไปเลยเด้น่ะกลางไว้เนี่ย
ว่าว่าใช่ตัวตัวนี้เลย
เอาลงใส่วะ
หืม
ตัดเอาบ่
กลางต้องกลางมันน่ะ
ตัดต่อ
บ่เพิ่นก็เอาลงจังซี่เลยแหล้ว
ว่าลงกลางมันน่ะ
เอาได้บ่เนี่ย
แม่น
พี่เรื่องแบบนี้
สองอาทิตย์โต
ผักกระเดาหากินกับอิหยังก็ลาบปลา
สิบโตไปอีกแต่สิบโต
มากินตำบักหุ่งนะ
แม่ตำบักหุ่งให้กิน
พี่น้องเอ้ยมากินตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งกะลาบปลาค่ะนี่เป็นตาแสบค่ะ อุ้ย
มาเด้อพี่น้อง ตำบักหุ่งเมืองอุบล
ขึ้นโต๊ะได้เลยได้นี่
แม่น้อยยกเป็นอีก
ขึ้นโต๊ะจีนได้เลย
ล่างตัวเองครับ
แต่ก็แต่ไปดูว่ากัน
เตรียมก่อนงาน
นายกตำบลโพใหญ่
อืม
โฆษณาไปไกล
เป็นเกียรติอย่างยิ่งพี่น้อง คุณแม่นายกตำบักหุ่งให้กิน เมืองสีสันแล้วแบบขึ้นขึ้นโต๊ะได้เลยได้เนี่ย
ค่ะ
เสียได้ไหม
แต่ว่าจะชิม
อะไรครับ
คือยังบอกใส่ของสูตรได้ครับเนี่ย
ใจอยู่ ว่าจะว่าอันอันบนว่า
โอ้ยมันยิ้ม
เข้มแล้วเนาะ
เข้มเหรอ
เจ้าหลาวจะมันยิ้ม
ใส่เปรี้ยว
ขาดเปรี้ยวเนาะ
เพราะว่าเปรี้ยวอยู่
แต่หลายกับแสบหลาย
อืม
ไอ้บ่
เพราะว่าเปรี้ยว
แม่ดีหวานก็ซิมหลายค่ะ
ใส่กัน
ซิมน้ำแน่ค่ะ
เพราะว่าเปรี้ยวอยู่ใช่ไหม
เปรี้ยวกับเปรี้ยวกับเจ้าเนาะ
แม่น้ำซิมนะ
ชิมเมือง
เปรี้ยวกับพ่อเนาะ
หิวข้าวเหรอ
กับหนุ่มหนุ่มยังมาเปรี้ยว
หิวข้าว
ก็เผ็ดหรอกเนาะ
แม่จ๋าหนูหิวข้าวแล้วแม่จ๋าข้าวมาให้กินหน่อย
ทำไมได้พวกมึงไม่เผ็ดเลย
เอาแพงไหมเนี่ย
กลางเบิงบ่ใหญ่บ่เออนี่พอดีถ้าเอาตัวนี้บ่เป็นหลังฉากหรือว่าจังไดหรือหลังผ้าขวนบ่
มีรูปอยู่แต่ว่า
เออ
มันร้านบ่เปิดเพราะร้านเลยหาร้านบ่ได้
มันปิ่งว่า
เขาปิดปีใหม่ เป็นโตโยอุ้ยใหญ่ปานนี่แทนที่จะใส่ซื้อซื้อเหลนซื้อหยังภาษาอังกฤษเอา แต่ก็สวยอยู่
สวยอยู่
มันเราใส่ดูบ่ได้เลยแต่ว่าดูบ่ทายหาบ่ทันตัวนั้นมันก็คือไอ้ตัวนั้น
บ่ลูกบ่แม่นสุด
สุดท้ายเมื่อวานไอ้เมื่อวานเมื่อวานก่อน
เออ คือบ่คือ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเฮาก็อันนั้นเอา
ว่าตอนเขาเบิ้งไหนนะ ให้พ่อข้ามเขาบอกนะ
เออเออเออ
มันต้องอยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างหลัง
แม่ บ่หยัง
อาซาอาซาพอนี่
อืม
เรียกว่าสิแก้ก้ม
งบประหยัดงบประหยัดเฮาแบบประหยัดค่าใช้จ่ายเนาะทุกคนเนาะก็เลย
ยาวมากเฮาจิจังได๋บัด
แต่ว่างาน
เออ เออถือละละนี่ตามเลยเลยแม่นแม่น
แจ้งเลย
สวยอยู่ นี่คิดว่าสิอยู่นี่พอดีแล้วนี่
ท้องเนี่ย
บานนี้แนวปูเฮาเด้มีพรมหรอบ่หรือจังไดปูปูนั่ง
นี่ ว่าเรามีอีหยังบ่
ใส่
เป็นของโฮมบอก
ไหนจะนั่งใส่ห้องมาเพื่อละสามร้อยกว่าบาทเด้
เอออยู่ ดี ไอ วาย นั่น เวลาเฮานั่งมันถ่ายรูปมันจะงาม ดี ไอ วาย ที่เป็นแบบ
ของสัตว์
ขนสัตว์แมนอยู่ ดี ไอ วาย เด้อแต่ว่า ดี ไอ วาย จะ
ไปเห็นอยู่หมู่บ้านสี่ร้อยกว่าบาท
เออสี่ร้อยกว่าบาทพอดี
เด ว่าอยู่เจริญศรีน่ะ
เออ
เอาเถอะ
สวยสวยเอาสี
เอาซ้ำมันหนาเกลียดแต่ว่าบ่เอารูปแล้ว
สีขาวหรือบ่สีที่มันแบบสีขาวหลังงามกับสีสีเนื้อ
เห็นซ้ำมันหนาเกลียด
สีขาวไปมันจะสีซ้ำนี่
เห็นแต่พวกนี้
อันนี้ก็ติดแต่ว่านี่ก็งามอยู่
อืม
ติดสีดำๆอยู่ในเห็นยำหนัง
อืม แมนอยู่ลองนั่งมึงแล้วก็ติด
เนี่ยอันนี้ได้สาวอะไร
นี่แล้วนี่
จะได้กินเหล้าใช่ปะ
บ่บ่
ตัวข้างนอก
นี่ดิ
ยังขุ่มอยู่
ไปเดี๋ยวเฮาขอวางแผนกินเขาวก่อน
บรรยากาศเล็กๆหน่อยๆทุกคน
แต่ไปทายมันก็ทายได้อยู่
งานที่สร้างประมาณนี้ทุกคนเนาะ ก่อนมืองานมือหนึ่ง
กับแม่จ๋าเลยนี่ แม่อยู่ด้วยนะตาแม่อยู่ด้วยเด้อ
บ่ได้ยังมาได้แต่ปิ้งไก่
ตาไม่รักเด้อ
เด้อปิ่งไก่
ตาไม่รักหรือตาไม่หม่ำข้าวนี่
พ่อจะว่าซื้อมาอยู่
เนาะโอ้จะหม่ำข้าว
ซื้อมาหน่อยโพด
ไปได้ลูกนี่
เออบ่เป็นหยังกระปุ่นนี่แม่
ซื้อกระพุ้นมาหน่อยโพด
แม่ไม่ซื้ออย่างนี้ตัว
เอามอสก็นี่ไปแบบก็ลูก
ตาอีกว่าไง
อันนี้ไอ้
คุณแม่ก็ตาม
อุ๊ยก้อยปลา ก้อยปลาค
มันบ่พอหรอก
อย่างให้มันสุกก่อน
ตักแบงออก
ย่างให้มันสุกซะก่อนเนาะทุกคนเนาะยังมากิน
ไกลจับไกลก็ย้ำมากลางนั่นลูก หวานเอาโต้น่ะย้ำมาอีกลูกนั่นย้ำมาวางกลางกลางห้องนี่ก็ได้นี่
เนี่ยทุกคนเนาะเป็นบรรยากาศเล็กๆหน่อยเนาะก่อนสิ
อ้าว
มารถนะพี่มานั่งกินพี่
เดี๋ยวกับพ่อแล้วพ่อ
เอาพวกเดียวพ่อ
มาเอามานั่งน้ำกันหมดเดียวกันนี่ล่ะ
เอาเก้าอี้มา
ยืนกินก็ได้ตัว
ยืนกินก็ได้
กินเอา
และ
ยืนเอา
โอ้ย
กินง่าย
เขาเป็นสาวกับมีเขากินน้ำเจ้า
โอ้ยจ๋าก็กิน
มาหอบ่ท่านเฮ็ดเวียกหยังทุกคนเนาะกินข้าวซะก่อนเนาะ เอ้ยเดี๋ยวครับ
เก่งจังเลยมาข้าวแล้ว
ๆสาวมาอุบลราคาจนพูนเรา
เรียกมาข้าวแล้ว อันนี้ตามข้าวเนี่ยไม่ได้สองตัว
ต้องกินข้าวหรือเปล่า
แม่น
ก้อยเข้าบ้านนางกินหรอบ่
บ่ได้กินนะ
กินหรอบ่
ย่างบ่ได้กินกำลังเสีย
อาจอยกินข้าวเอ้ยเด้อ
กินได้ลูกกินแบบกันแล้วตัว
วันนี้กินข้าวสามัคคีเนาะทุกคนเนาะ
เดี๋ยว
น่าจะ น้อง น้องแท้ๆมาน้องเขากล่อง เขาช่องมือแรกเนาะ
มาเร็วเร็วเร็ว
น้องสาวแท้ๆนี่แหละ
ตักออกตักออก
คล้ายขาดเลย
ยืนข้างกัน
เออ น้องน้องสาวก็
ไก่ไปที่ละนั่ง
น้องสาวก็ได้เวลาคล้ายขาดเลย เป็นฟังเป็นฟ้านะทุกคนเนาะ
เอาไก่ไปผุดอันนึง
สองวงบ่ ได้
จานไม่เคยคน
ซื้อกระปุกมาหน่อยโพด นึกว่าสิอยู่บ่หลาย
ที่ลงมา เออสนุกกับพ่อลองตัว ตายแล้ว
มาทุกคนเนาะนี่แหละ เมนูเฮา ปลาก้อยปลาคอปิ้งเราจะมาก่อยปิ้งซุกแล้ว
เป็นเขาไป
ตำ
ไข่มดแดงเสร็จบอกที่ทาง
ตำ
ก้อยปลาใส่ไข่มดแดง
ฝีมือแม่นายก
อาหารสันสูงไข่มดแดง
บอกยังไงกับพี่มือเมียนายก นายกโคตรใหญ่นะทุกคน
พอบริเขาหลาย
ปุ่นไปเด้อลูก
แสบบ่แสบก็ลองเบิ่งนะเพราะว่าเพราะนายกจะติดใจเพิ่นแล้ว
แล้วไปใส่ปลอดเลย
เออ
นี่เออบ่เคยกินก่อยแนวนี้เทื่อเนี่ย
ก้อยใส่ไข่มดแดง
ก้อยสุกเอาไว้นะก้อย
อร่อยมาก
มามามา
นั่งลงนั่ง
แม่นั่งเลย
เอาแบบนี้เอา เอาบุกแบบเผ็ดๆอีกพวกหนึ่ง เผ็ด
มากินข้าวสามัคคีทุกคนเนาะ
เออเผ็ดบ่แห้ง
อยู่ที่สองวง
ก้อยอีกแล้วมา
เต้นกันน่าจะบ่ในกลางน่าจะกลางมื้ออื่นเนาะ บ้านมันก็ เอออัดเนาะแต่ว่าพ่อกับแม่ผมออกไปอยู่สวนพุ่นแหละจะว่าเราออกไปอยู่สวนเนาะเพราะว่า มัน มีกำแพงเพิ่นมาสร้างแบบนี้เนาะมันก็เอออัดในจักหน่อยเนาะมันบ่เห็นบรรยากาศ เราก็เลยส่วนมากไปนอนอยู่สวนเนาะ ไปนอนอยู่สวนหม่องคอกงัวพุ่นแหละก็เลยบ่ค่อยได้บ้านนี้ บ่ค่อยแทบจะบ่ได้มานอนใช่ไหมเดือนหนึงก็บ่ได้นอนเนาะ เดือนหนึงก็บ่อยู่บ้านจักเทื่อ นั่นพุ่น ผู้สาวโสดสาวโสดคือแต่งตัวสวยเถอะ สาวโสดคือแต่งตัวสวยเลย
ขายออกแค่คลิปนะ
เออ สาวโสดขายออกแค่คลิปนี้
หาผู้ว่าต่างประเทศดูเด้อ
หาหาบาวลาบ
ผู้ว่าต่างผู้ว่าต่างประเทศผู้ว่าสาวหารัฐผู้ใดสิมัก
แม่น
จ้า
เพื่อน
หนาว ข้างนั้นได้ปล่อยปลาหรอ
ใส่มือยิบแล้วก็ใส่
อร่อยอร่อย
น้ำไม่พันน้ำไม่พัน
กระลำนี่ใส่
น้ำไม่พัน เขาจะหายได้กินนี่จากเรา
กระลำบุผม
อ่ะต้องกินสองวงกันทุกคนนะผม ไปหากินข้าวกินน้ำทุกคนเนาะไปถึงไทยพี่น้องเบิ่งอีกทีหนึงเนาะมาเฮ็ดกันต่อ
แต่ว่ายามดำหน้าหางเสียงหา
โอ้ ยิ้มเลยพี่น้องเนาะ
คือไปกินมันหนา
เห็นดีเห็นไหม
ยังไปเดียว
เออ
แต่ถ้าลูกมันก็ให้
เรียบร้อยเนาะ กินข้าวกินน้ำกินข้าวสามัคคีแบบ กระทัดรัดกระทัดรัดมื้อนึงเนาะ มื้อยังบ่แลงเขาจะสิเตรียมงานแบบเป็นทางการเต็มที่เนาะทุกคนเนาะ โอ้ทั้งเสียบทั้งเพชร เดี๋ยวไปนอนเนาะ บรรยากาศกินข้าวอยู่นี่ก็เล็กๆน้อยๆซื้อแล้วมันนี่
กูหนวดแม่มันคือสูงอายุเนาะ
แม่บ้านเพิ่นพากัน
มันบ่ลอย
แม่แม่เพิ่นพากันล้างถ้วย มาบ่ทันล้างถ้วยเนาะเขาจะสิหาเบียร์เฮ็ดแนวใหม่
กูแม่มันก็หนาเด็กๆเนาะหนาเรา
อันนี้ก็อีกวงหนึง
อยู่กับป้าป๋า
วงนางบ่พอกันในนางคนละวงนะแม่เนาะ
ป้าป๋าไปทำงานที่ไหนครับ ฮะ ป้าอยู่บ้าน
เอาทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็ เป็นบรรยากาศห่อเซลเล็กๆน้อยๆเนาะทุกคนเนาะจะขี่เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งอีกทีนึงเนาะเพราะว่า เฮาก็ สิวางแผนจัดงานจังได๋น่ะบ่ฮู้ว่าจัดฉากสิจัดใส่กำแพงพุ่นบ่หรือว่า ฝั่ง ฝั่งนี้ก็บ่ฮู้เนาะ จะสิคุยกันตกลงกันมื้ออื่นจะสิลงมือเฮ็ดเฮ็ดฉากแบบเฉพาะกิจเนาะเฮ็ดฉากแบบ พองานกับพ่อไอ้ พอได้มีบ่ไงซะเฮ็ดเฮ็ดพอได้ถ่ายรูปบ่ไงจะกับน้องกับ เพิ่นก็สิน่าจะแพงเงินไปเฮ็ดธุรกิจหรือว่าเฮ็ด เมื่อเพิ่นสิสร้างเรือนว่าว่าง่ายซะเนาะสร้างสร้างเรือนใหม่อยู่ทงอยู่สวนนั่นแหละหม้องคอกงัวเนาะ อยู่นี่มันก็บ่เป็นตาอยู่เพิ่นว่ามันมันอึดอัดเนาะมีกำแพงหลายจังซี่ มันมันบรรยากาศบ่ดีเนาะก็สิไปเฮ็ดอยู่สวนหม้องคอกงัวเพิ่นแหละ ที่ที่บางที่ผมถ่ายเคยถ่ายให้เบิ่งเนาะ เอาพี่น้องเนาะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่แหละพบกันคลิปหน้าเด้อทุกคน
แม่น มันเป็นแบบเป็นน้ำ มึงดูมันอยู่สักคน มาก็บ่ดีบ่ดีก็จะบอกกันอยู่ที่จะบอก
บ๊ายบายทุกคน
พอไปกับเอากระบอกก็เดือดโกรธ